<laughs> สวัสดีครับผมนี่นะผมก็พามาดูดิสเบรคหลังของคลิก125ตัวนี้นะครับผมนี่นะ เราพาดูสั้นๆนะครับนี่นะ ปั๊มบนจะเป็นของ Racing Boy แบบนี้นะครับ นี่เลยตึงๆแบบนี้นะครับ นี่สตาร์ททิ้งไว้ นะ ล้อไม่มีฝืดแน่นอนนะครับนี่นะ ล้อลื่นๆเบาๆนะครับผม นะ เนี่ย คลิก125นะครับติดตั้งเพื่อความปลอดภัยนะครับผม นะสวยงามด้วยนะนี่เป็นสายถัก ด้านในนะครับสายถักด้านในนะ นี่นะใครสนใจดิสเบรคหลังนะครับไม่ว่ารุ่นใดนะครับทักทายมาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวฟ PCX หรือคลิกหรือ Aerox หรืออะไรก็แล้วแต่นะมาทำที่ผมได้นะครับนี่นะรับทำรับจบหมดนะครับผมหรือว่าของใครที่ทำมาจากที่อื่นแล้วมันฝืดมันอะไรมาแก้กับผมได้นะครับผมรับทำให้ใหม่นะรับทำให้ใหม่ได้เลยนะครับผม นี่ ของพี่เขานี่ ก็ มีอีกอันนึงก็เปลี่ยนชามไล่ชามให้พี่เขานะอันนึง แต่ว่าไม่ได้ถ่ายความเร็วให้ดูนะเอาแค่นี้พอทำชุดเบรกหลังเนี่ยล้อเลื่อนๆแบบนี้นะครับผมก็อยู่ 5,500 บาทนะครับผมใครสนใจก็ทักทายมาแล้วก็มัดจำก่อนเข้ามานะครับ เอาตามนี้ก็พอนะประมาณนี้นะครับ สั้นๆนะครับผม